ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยค่ะ ของบิ๊กอุทัย
เพิ่นซื้อมาไหนครับ
ชื่ออ่าเพชรกำไรค่ะ
เพชรกำไรเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะ เปิดไว้อ่าแปดหมื่นเจ็ดพันค่ะ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาท
จ้า ต่อรองได้
อืมบ่แม่สำหรับพี่น้องเพิ่นทุนมาหลายอยากเอาไปเลี้ยงไปคุ้มฝูงใช่ไหมครับ
แม่นค่ะได้ค่ะ
ก็อยากไปต่อกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะผสม
สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับบ่าวต้อมนะครับได้ไปถ่ายคลิปเปิดราคาควายให้ทางพี่น้องนะครับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ได้เลือกซื้อเลือกหาได้เอาไปแล้วไปพัฒนาต่อนะครับ พี่น้อง คลิปนี้นะครับก็จะเปิดพ่อพันธุ์นะครับ ที่ให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับ ไปจับสัตว์ไปคุ้มฝูงนะครับ เป็นเชื้อสายของบิ๊กอุทัยนะครับ พี่น้องสายเงินอุทัยสายบิ๊กอุทัยนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามข้อมูลนะครับกับแม่นะครับว่าจะเปิดราคาเท่าใดและรายละเอียดสุยางนะครับ พี่น้องจะเป็นยังไงนะครับ แม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแม่ให้แม่นำตัวให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้รู้จักจากเล็กน้อยนะครับ
แม่อำพรค่ะบ้านจอมบึงตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าเก้า หกเก้าห้าหนึ่งแปดห้าหกค่ะ
ครับแม่มื้อนี้แม่จะเปิดควายพ่อพันธุ์เนาะ
แม่นค่ะแม่น
ครับแม่ขอรายละเอียดของเจ้าตัวนี้ครับ เพิ่นซื้อวางไหนครับแม่
ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยค่ะของบิ๊กอุทัย
เพิ่นซื้อวางไหนครับ
ชื่ออ่าเพชรกำไรค่ะ
เพชรกำไรเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะ
เพิ่นเกิดจากพ่อ
อ่า
คือ บิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยค่ะมีเชื้อสายอ่าอ่าปังแปดริ้วแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรคือพ่อใหญ่แกเป็นปังแปดริ้วเด้
ครับ
เบื้องเปียงเขาอ่ะผสมบิ๊กอ่ะ
อู้ หน้าตารอแม่ครับ ตัวนี้ครับหน้าตารอเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอ้นิ่งอยู่ตัวแม่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นนิ่งอยู่นะพี่น้อง
ใบเกิด มีเรียบร้อยค่ะ
แม่มีใบมีหลอดเนาะ
มีค่ะมี
มีใบมีหลอดแม่ขอเบิ้งนะครับ
จ้ะ จ้ะมีใบมีหลอดเรียบร้อยค่ะของแท้แน่นอนค่ะไม่ใช่ของปลอม
นี่นะครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวที่เห็นนี่คือเพชรกำไรนะครับ
จ้ะ
เป็นลูกซ้ายของบิ๊กอุทัยนะครับ
จ้ะ
แม่เราก็จะมีเอกสารชัดเจนนะครับ มีใบมีหลอด
จ้ะ จ้ะ
มีเอกสารชัดเจนทุกอย่างนะครับ
จ้ะ
อ่าแม่นี่ครับ
จ้ะก็ว่าอันควายผู
แม่ อายุเพิ่นนะครับ
อ่าสองปีอ่าเจ็ดเดือนแปดเดือนที่เขาเนี่ยค่ะ
ครับผมแล้วความสูงเพิ่นนะครับ
ความสูงนี่ร้อยอ่าสี่สิบแปดประกันร้อยสี่สิบหกเลย
อืมประกันร้อยสี่สิบหกเนาะ
มาค่ะร้อยสี่หกสิบ
ควายเพิ่นยังไปได้ไกลเนาะแม่เนาะ
ได้ไกลค่ะ
กระดูกแข้งขาเพิ่นอู้ใหญ่นะพี่น้อง
มันใหญ่หนา ยาวป่านรถไฟ
ครับยาวยาวพี่น้อง
จ้ะ
ก็คือเด่นๆเขาก็มีความยาวคือคือทางบิ๊กอุทัยทางเงินอุทัยเนาะแม่เนาะ
คน จ้าจ้า
มีความยาวความหนาความลึกนะครับ
บ่เป็นควายเตี้ยเด้ผู้สูงผู้จูงร้อยแปดสิบสาม
บอกแม่ร้อยแปดสิบสามนะครับ
ผู้จูงร้อยแปดสิบสามก็เลยควายเตี้ยขันแม่อำพรกับถ่วมหัวรีบเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อำพรสิไปอยู่นักแม่อำพร
ครับแม่แม่ไปยืนเบ้างนะครับ
แม่อำพรร้อยสูงห้าสิบสามนะคะเด้อถ่วมหัวแม่อำพรบ่
แม่ บังบังแม่อำพรมิดเลยนะครับพี่น้อง
<laughs>
แม่ที่เปิดแบงค์จังไดราคาจังไดครับ
ฉันเปิดไว้อ่าแปดหมื่นเจ็ดพันค่ะ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาท
จ้า ต่อรองได้
อืมบ่แม่สำหรับพี่น้องเพิ่นทุนมาหลายอยากเอาไปเลี้ยงไปคุ้มฝูงใช่ไหมครับ
แม่นค่ะได้ค่ะ
ก็อยากไปต่อกันนะแม่เนาะ
จ้าผสมได้แล้วเอามาอ่ามาสามมือผสมได้สามตัวแล้วค่ะมือละตัวเลย
มี มีผลงานไปแม่
ยังค่ะควายยังหนุ่มอยู่
ยังเนาะ อ๋อคนยังหนุ่มอยู่นะครับ
เก่ง แต่ว่าเปิดผสมพร้อม
ครับ
อ่าพันห้า
พันห้า
เอาจนติด
โอ้ครับแม่ครับ
บ่ได้ว่าสองเทื่อสามเทื่อเอาจนติด
เอาจน
คันพี่น้องอยากได้ก็คือเปิดค่ะบ่ได้กีดกั้นแบ่งปันทุกแนวทุกอย่าง
ครับ ครับผม อืม ต้องได้ตรวจเลือดมาป่ะแม่เวลาที่เอาตัวแม่มาผสมใช่ไหมครับ
ไม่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 จำเป็น
ไม่ไม่เนาะ ไม่จำเป็นเนาะแม่เนาะ
ไม่จำเป็นค่ะบ่แม่นควายราคาเงินล้านคือเพิ่น
ก็คือ เกษตรกรบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
แม่นเอาจุบๆแบบ
ครับ
ชาวบ้านเลย <laughs> แม่น
ขอแบบสดๆด้วยนะแม่เนาะ ก็คือซอยซอยเกษตรกรชาวบ้านนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่นแต่ควายตัวนี้อนาคตไกล
ไอ้แม่ แม่พาผมไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ
เชิญค่ะเชิญเชิญเลยค่ะแข้งขาเล็บสวยค่ะเล็บสวยเอาย่างเลยค่ะย่างเลย
ยางวนเลยครับ
ใครใครบ่ไม่หยังได้อาบน้ำไหมหนาว
ครับ
<laughs> แข้งขานี่บ่ต้องห่วง
แม่เพิ่นมีจุดเด่นหม่องใดแน่แม่ว่าพี่น้องฟังนะครับ
แกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวค่ะแกสมุดเอาเอาให้กินยาเลยกินยาเบิ่งคอใหญ่ๆเลยค่ะสมุดลำตัวยาวหางลามดกดำค่ะเกือบถึงแอกน่องอ่ะ
ครับ
จ้ะเก่งบ่พอหานาทีได้เลยสองดอก
โอ้เพิ่นเพิ่นขึ้นแม่นเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะแม่นเอาทางเขานี่สุดยอดป่านคุยเงินล้าน
เอาหน้าตาเบิ่งนะครับ
หน้าตามาค่ะหน้าตามาตาเต็มแจ่มจ้ำครบบัด
โอ้ผมโอ้หน้าหน้าทางเขานี่คล้ายๆคล้ายๆตัวที่เพิ่นเสียไปแม่แม่คือเจ้า
เบิ้งโอกข้าว ท้องเอกแต่
ทองเอกแม่นครับ
<laughs>
แม่นครับเจ้าทองเอกเลยแม่
ถ้าเพิ่นนี่สายเลือดบิ๊กใหญ่ยาวค่ะ
แม่นครับ หน้าเขาเพิ่นเปิดกว้างดีๆแม่แม่หน้าหน้าหน้าเขาใหญ่ๆนะครับกระโหลกใหญ่ๆนะครับ
แมน กะโหลก กะโหลกตัวโหนกนุ่นโหนกแก้วเด้เบิ้งหาง
โคนหางใหญ่นะพี่น้องแล้วก็อ่าหางยาวหางลึกนะครับ
จ้า แข้งขาใหญ่
ครับแข้งขาใหญ่นะครับ
เบิ้งคนจับรถแข้งขาคนจับกับควายรถ <laughs>
ครับ แล้วก็ลึงเพิ่นก็งามเนาะแม่เนาะเพิ่นก็บ่ได้
จ้าลึงงามแม่นค่ะแม่น
บ่ได้ย่อนนะครับบ่ได้ย่อนจนเกินไปนะครับพี่น้องกำลังกำลังดีกำลังงามนะครับ
บ่บ่ได้ย้อนค่ะแม่น เบิ่งเอา
บอที่ผมเห็นแรกๆแม่ผมเห็นมันจะมีความจะมีความความยาวนะครับ
จ้า จ้า
แล้วก็ความหนานะครับความลึกนะครับ
จ้า
หน้าเขาเพิ่นเปิดกว้างนะครับงามเลยเนาะแม่เนาะ
มาแท้ แมน จ้า
ประกวดได้นะครับพี่น้อง
แมนเอาไปเดินสนามก็ได้ค่ะ
ครับเลี้ยงดีๆประกวดได้เลยนะครับ
แมน เอายางเลยยางตีวงกว้างๆเพิ่นเบิ่งไว้
ครับตีวงอีกรอบครับ
เออ
เล็บแข้งเล็บขานี่ดีเบิดเนาะแม่เนาะ
ดีค่ะดีดีดี ปาน กะลาบักพร้าวแล้วล่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คือหน้าตาเพิ่นร้อนพี่น้องเพิ่นยังขาดความสมบูรณ์อยู่ไหมแม่สมันอ้วนขึ้นก็นี่อู้คักอยู่ครับ
โอ้ยอกหนา แมน ว่าขนาดยังขาดความสมบูรณ์ยังซ้ำนี่
นี่กินหญ้า กินหญ้าเก่งนะครับพี่น้อง
เอ่อซัวได้เอ่อความสมนะโอ้ยคือว่าควายอ่าทับผสมตัวนี่ อ้วยหลานถ้าอ้วนหลายมันเทอะทะมันขึ้นควายแม่บ่คล่องอ่ะ
ครับ
เอาซ้ำนี่ล่ะสุดยอดเลย
อืมขึ้นเร็วขึ้นแม่นเนาะแม่เนาะ
คล่อง แมนค่ะแมน แข้งขานี่ปานต้นเสาวะ
ครับ ลูกซ้ายพี่อุทัยนะพี่น้องกับเชือดสายชัดเจนนะครับ
จ้าจ้า จ้า
บ่พลาดอยู่แล้วนะแม่เนาะแม่เนาะสายนี้เนาะ
จ้า เบิ่งคอเบิ่งหัวเบิ่งเขา ห้วยเขาวานปันเพชรลำโขงวะ
เอาเพิ่นก็จะเป็นควายสมัยใหม่นะพี่น้องก็คือวงเขาเพิ่นก็เปิดกว้างนะครับกระบาลใหญ่นะครับ
แมน แมน แมน
ตาแต้มนี่เพิ่นก็ใหญ่นะครับมีครบเลยแม่องค์ประกอบควายไทยเนาะ
จ้า ถูกต้อง
แข้งขาขาวขาใหญ่นะครับ
ตาแต้มแก้มจันครบหมด
แล้วก็เล็บกีบเล็บนี่หนานะครับบ่ต้องห่วงนะครับพี่น้อง
นาปั่นกะราบักเผา อ่า
คอมันขึ้นดีนะแม่เนาะเนาะ
จ้า
ปกติแล้วมันต้องขึ้นบักใหญ่เนาะสองคอเนาะแม่เนาะมันก็สิเต็มเนาะ
สมุด สมุดค่ะสมุด ยังอายุน้อยอยู่เด้
แม่นครับควายอายุหน่อยอยู่ครับ
ควายน่ะต้องอายุสี่ปีขึ้นคอเต็มตึกเลย
ครับ
อืมอันนี้แค่
อันนี้ยังยังขึ้นเป็นตุกมุกอยู่พี่น้องครับ
เอ่อสองปีสองปีเจ็ดเดือนเนี่ย แปดเดือนที่เขาเนี่ยค่ะ
เพชร
สวย
เพชรกำไร
เพชรกำไร
เพชรกำไรนะครับพี่น้อง
ลูกชายบิ๊กอุทัย ต้องคล้องจองคอ
เพชรกำไรนะครับ
จ้ะ ตาสวยค่ะตานกเป็นน้ำสวยมากเลย ตาเชื่อง
โอ้กินหญ้าดีนะครับ
สุดยอด
เอาแม่ขอทวนละเอียดอีกจากรอบนะครับ
จ้า
ตัวนี้คือเพชรกำไรเนาะ
เพชรกำไรค่ะ
ความสูงครับ
ร้อยสี่สิบแปดประกันร้อยสี่สิบหกเลย
ครับผม
อืม กำไรท่านเลย
ตัวแม่เพื่อนนี่มีเชื้อสายมั้งไหนครับ
เอ้าแม่แจ้เป็นเสื้อสายเพชรอุดรดิ พ่อแม่แจ้เป็นลูกของปังแปดริ้วไหม
ครับ
มีแน่นแน่นเลยล่ะค่ะ
แม่ว่าจุดเด่นให้พี่น้องฟังแน่ที่พี่น้องอยากได้ไปคุ้มฝูงไปพัฒนาต่อครับ
ควายตัวนี้สมูทแข้งขาใหญ่หางลาม ลำโตสี่เหลี่ยมผืนผ้า นกนูนป่านนกแก้วหัวโหนก คือสมูทค่ะ ราคาก็บ่แรง แปดหมื่นเจ็ดพัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้
นะครับพี่น้อง พี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดให้โทรมาสอบถามต่อรองกับแม่อำพรอีกทีนึงนะครับพี่น้องพี่น้องอยากได้ไปจับสัตว์ไปคุ้มฝูงนะครับหรือว่าเอาไปทับให้พี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น
ในราคาพันพันหานี่น่าจะได้นะครับพี่น้อง
ได้ค่ะได้เพราะว่าทับเอามาเนี่ยทับทับสามตัวแล้ว
แล้วก็ ครับ
ราคาพาหาประกันจนติดบ่ต้องเอาสองเทื่อสามเทื่อบ่ต้องพูดตรงนั้นคือเอาจนติด
ราคา ครับแม่
เอาใจเกษตรกรเลย
ราคาแม่แล้วก็เปิดไว้พอฟังพอต่ออยู่ด้วยพี่น้อง
จ้ะ
อ่ะแม่ถิ่มท้ายแล้วครับบอกที่อยู่และเบอร์โทรนะครับที่พี่น้องท่านใดสนใจเบิ่งตัวจริงครับ
อ่าบ้านจอมบึงตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า หกแม่อำพรค่ะ
ครับผมนี่นะครับพี่น้องก็อยากจะฝากพ่อพันธุ์อีกตัวนึงนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับแม่เราก็เปิดไว้ในราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
โทรมาสอบถามต่อรองนะครับสู่เท่าใดไว้เท่าใดให้โทรมาคุยกันครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้สนิทก่อนนะแม่เนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ